ขอบคุณสวดๆค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะจ๊ะเพลงปรบมือขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะเด้อ มาไหมพ่อ
โอ้ ยปิดแอร์ได้เปียงเนาะคือผ่อนลงได้เปียงเนาะ
หนาวอยู่ติจ้าล่ะคือว่าฮ้อน
โอ้ย จักหนาวก็หนาวเราใส่สามสุดข้างในยังพอแห้งอยู่บัดนี้ อุ้ยคือใส่ได้กับสุดนี่ไหม อุ้ยคนขี้ลุกหนาวเลยเนาะ
เป็นหยังพ่อ โอ้ยเย็นพอดีละค่ะวันหนาวดอกเนาะแม่เนาะ
โอ้ ยเย็นพอดีพะนะว่า พยายามพี่น้องทางอำเภอศรีนรงค์นะครับซึ่งพี่กายเนี่ยเคยมา
ค่ะ
งานพระคุณท่านหลวงพ่อหลวงปู่เสือนะครับมาโอกาสมายามพี่น้องทางบ้าน แม่นั่นก็ได้เอาบ้านหยัง บ้านแก่นแว่น อยู่หมองนี้เนาะนะครับบุญภาวาสนามีอ่ะมามือนี้ได้ยอดเลยบัดที่นี่ ได้ยอดในวันที่30 31หลายผู้หลายคนตุ่มโฮมน้ำกันนะครับลูกหลานลงไปแล้วได้ยอดทั้งหมด10,000
4,238 บาทค่ะ
นี่ อนุโมทนาบุญนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
สาธุเด้อแม่เด้อผู้ใดสาธุเอากะขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าเด้อ
นี่ 14,238 บาทนะครับบุญกุศลน้ำกันยกให้ทั้งวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้บุญได้กุศลน้ำกันหลายๆนะครับขอบบุญขอบคุณนะพี่น้องผู้เหลียวเบื้องขา
ฮัลโหล พูดได้แต่คำเดียวค่ะพ่อขานอกนั้นพูดไม่ได้นะจ๊ะ บอกได้แต่ฮัลโหลนั่นแหละค่ะ
นี่ว่าภาษาถิ่นพี่น้องทางนี้
จุงกาเมเอาบองกะโอน
กลุ่มนี้แซมไซ
ใช่ไหมจ๊ะแม่จ๋า
นี่ แต่ว่าเอาภาษาที่เธอตัดกันแล้วกัน
จุงกาไม่เอาพร้อมก็โอนนะจ๊ะแม่
โอนได้ใช้แล้ววันนี้นี่
ไม่ได้
นี่ ทาง QR เลย
คิดว่าโค้ดหนูก็มีนะจ๊ะแม่จ๋า
จะมาเช็คบอกง่ายๆหอยใส่ข้อมานำห้องมันจะไม่ได้ยาก
ป้า
เนี่ย
อีพ่ออีแม่ทางนี้ก็มีแตะบูงามๆรอๆเนี่ยเนาะ
เอาบ่งามสิไปใส่พี่น้องทางสุรินทร์ทางศรีสะเกษผู้ดีก็อย่างนี้
ขอเสียงคนอายุ60 ปีแต่โสดหน่อยจ้า
แสดงว่ามีเงินเดือนเหมือนแต่ตัวสัตว์อยู่นี่
ผู้ใดห่วงเมื่อกี้นะผู้ใดว่าเจ้าของสุดโจกมาเด้อผู้ละร้อยแม่ หาย่องนี่เนี่ย
อุ้ย นั่นเด็กเตรียมจกแล้วเนี่ยเห็นบ่นั่นน่ะ
ขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวขอบพระคุณทุกกำลังใจในก็แล้วกันนะจ๊ะขอบพระคุณที่ให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะเด้อม่วนๆกันต่อกันแล้วกันจ้า อันว่าจังไหนเนาะจ้าพ่อ กำลังใจแบงค์เทามีไหมเนาะ ไม่พักหัวใจเลยขอเสียงพี่สีเศร้าไปจ้า เย้ ที่เป็นคนสวยและไม่ได้โอ้ยเพื่อนสาวที่เป็นดาวประจำแก่งนางฟ้า อาชีจอยชีนวลชีงอนสา ที่เป็นตะแคงหมู่บ้านลูกกองดังปังปังที่บ่เด้งตึงเพื่อนสาวคอยดึงออกเคยแพ้พังที่ส่งสายตา ปานดาราท่านหนึ่งเตรียมตัว โอ้ยที่เสิร์ฟอีกแล้วที่เต้นสะบัดที่นักที่หมดมวยยศยา ที่เพื่อนเอ้ยเพื่อนสาวประจานที่ทางให้รักโดนดินละเล ที่ในใจละเมอได้แต่ละเดเอาเซ สร้างตำนานที่เธอ ที่ไม่ได้มาเอามงไม่ต้องมงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะไม่ต้องจะไม่ทันจะไม่ตายเอาตายเพราะที่เธอไม่เคยพัง ที่จันนั้นตลอดเว ขอเสียงให้พี่แดนเซอร์หน่อยเลย เตรียมตัวนะจ๊ะ ที่เป็นคนสวยและไม่ได้อวยเพื่อนสาวที่เป็นดาวประจำแก่งนางฟ้า อาชีจอยชีนวลชีงอนสา ที่เป็นตะแคงหมู่บ้านลูกกองดังปังปังที่บ่เด้งตึงเพื่อนสาวคอยดึงออกเคยแพ้พังที่ส่งสายตาปานดาราท่านหนึ่งทีม โอ้ยที่เสิร์ฟอีกแล้วที่เต้นสะบัดที่เต้นที่หมดมวยยศยา ที่เพื่อนเอ้ยเพื่อนสาวประจานที่ทางให้รักเป็นละเล ที่จันอินในใจละเมอได้แต่ละเดเอาเซ สร้างตำนานที่เธอ ที่ไม่ได้มาเอามงไม่ต้องมงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะไม่ต้องจะไม่หักจะไม่ตายเอาตายเพราะที่เธอไม่เคยพัง ที่จันนั้นตลอดเว โอ้ยที่เธอไปแล้วที่เต้นสะบัดที่เต้นที่หมดมวยยศยา ที่เพื่อนเอ้ยเพื่อนส มาตาตุยกลางให้ลาเดินวิ่งละเล เอาเซ สร้างตำนานที่เจอ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะจ๊ะเพลงบ่เฮาขออีกร้อยหนึ่งนะจ๊ะเด้อ จะเป็นผู้ดีอันลาดขออนุญาตบอกน้ำได้บ่ สิแต่แล้วไปนอ จะเป็นลอละมาใจเอ้ยลาย บ่ได้มาคุกคามแต่ให้กำลังตามหาใจ กลับมาแก้ไม่ดูแลเบิ่งใหม่จากใจเด็กผู้เฒ่าเจนซี จะเป็นตาสั่งตะแพงแต่ได้แต่เอ่ยร้องโอนสิยา บอกลาอยากได้ยังเอิ้นที่รักเอ่ยชื่นใจแน่ บอกมาหน่อยคนดี ต้องได้บัญชีมาให้เอ่ยฟังแน่เอ่ยนี่ละสิขอเป็นหักแท้ ว่าจะได้มาแก่คนนี้ ขอบคุณค่ะ บักลามาแน่ จะไม่ถึงสเปคเอ่ยขาแก่ จังว่าสนาแก่ ยิ้มให้แน่ขอให้เอ่ยใจโต เอ่ยเกิดก่อน ก็อยากให้ลองเปิดใจเบิ่งดู บอกแค่น้อยมันเป็นดอกแค่สูง I love you บอกมาหน่อยที่รัก ขอบคุณแม่แหวนมาหลายเด้อแม่นางที่ใสจ้า แต่ต้องเป็นมาเห็นหน้าบอกให้น้อยมาไปไกลกันเป็นสลาบอกเรียกลูกมาเกินตาเกินตาเกินตาหน้าเกินตาเกินตายอมแพ้บอกลาแค่ให้อยู่กับเดียวใส่เดียวไปหมดชีวิตก่อนรถยอมไม่ได้ขอแค่มีใจกับพอแล้ว กับพอแล้ว อยู่น้ำกันจะสอดแดงเลยแม่ สวัสดีทั้งไลฟ์สดนำเด้อค่ะ จะเป็นตาสั่งตะแพงแต่ได้แต่เอ่ยเพราะโอนสุยา บอกลาอยากได้ยังเอิ้นที่รักเอ่ยชื่นใจแน่ บอกมาหน่อยคนดี ต้องได้บัญชีมา ทำแน่เอ้ยนี่ล่ะสิขอเป็นหางแท้เมาจากใจมาแค่คนนี้ บอกลามาแน่ จังได้ถึงสเปคเลยหาแน่ เป็นวาสนา ยิ้มให้แน่ขอให้เอ้ยใจสู้ เห็นว่าเคยเกิดก่อนก็อยากให้น้องเกิดใจเพื่อดู บอกแค่น้อยมาเป็นตาแค่สู้ อายรักว่าน้อยเพียง เอาอีแม่ก่อน แต่ตั้งแต่มาเห็นหน้าบอกเพียงหน่อยมาใจไข่ตาเด็ดตะลักบอกเลี้ยงอยู่มาเดินตาเดินตาเดินตานาเดินตาเดินตาน้องแอบบอกลาแม่เอ๋ยอยู่คนเดียวใจเดียวไม่หมดที่ปารถก็ยกให้ได้ขอแค่มีใจก็พอแล้วก็พอ แล้ว ขอบคุณค่ะ เอาประกาศให้เพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะประกาศจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ไม่หยังเนาะ